สวัสดีค่ะ คำเตือนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง หากท่านไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงใดๆได้ กรุณาอย่าลงทุน สำหรับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาสำหรับเคสของ HBBA เท่านั้น อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูในส่วนของการกดดูโฆษณาของ HBBA นะคะหลังจากที่ล็อกอินเข้าระบบเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมาเจอหน้านี้ หน้านี้เป็นหน้า home เนาะก็จะเริ่มเลยก็แล้วกัน เริ่มจากจะเห็นสวิตช์ตรงตรงบนซ้ายนะคะเรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะคะก็จะมี detail มีเมนูขึ้นมาแบบนี้ก็เมนูแรกก็จะเป็นแพ็กเกจเนาะ การ Activity Report นะคะต่างๆ ดูทีมดูอะไรตรงเมนูนี้ทั้งหลายแหละนะคะส่วน เค วาย ซี เนี่ยเขาจะบังคับให้ทำตอนน่าจะช่วงต้นปีแล้วหรือปลายปีนี้นะคะที่เขาจะเป็นช่วง Grand Opening พอดีนะคะแล้วก็จะมีสำหรับตรงนี้ Grade พี เอส ดี เดี๋ยวตรงนี้จะพาเขาไปดูก่อน ตรงนี้จะเป็นสำหรับการทายผลว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยที่เขาจะจ่ายมาให้เราเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยใน ห้าถึงสิบ เปอร์เนี่ยจะได้เท่าไหร่ ของอาทิตย์นี้นะก็ทายไว้แล้วอยู่ที่ แปดจุดเก้าสองเก้า เปอร์นะที่คาดว่าเขาจะจ่ายนะอาจจะถูกหรือยังไงก็ไม่แน่ต้องรอดูกัน เดี๋ยวเราไปกดที่สวิตช์เลย เราจะไปกดดูโฆษณากันเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายๆนะคะสำหรับใครที่เคยผ่านในส่วนของ บี เอ็ม แอล หรือ Blockmine มาเมื่อประมาณน่าจะสองปี สองปีนิดๆหรือเปล่านะคะก็น่าจะง่ายขึ้น พอเราเข้ามาในหน้า home ตรงนี้แล้วดูเมนูทั้งหมดนี้แล้วนะอ๋อลืมบอกไปสำหรับลิงก์สมัครลิงก์ส่วนตัวของคุณจะอยู่ตรงนี้นะด้านบนเนี่ย Copy Sponsor Link ตรงนี้สามารถ Copy เพื่อที่จะอ่าเอาส่งให้เพื่อนๆ สมัครฟรีนะคะสมัครฟรีเพื่อที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้อ่าเดี๋ยวเราจะไปกดดูโฆษณากัน เราไปที่เมนู Task Task T A S K ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยอ่าเราก็จะเห็น Task to do ก็กดเข้าไปตรง Task to do เลย เมื่อสักครู่นี้กดไปแล้วที่หนึ่งงานนะคะ ทีนี้เราอยู่หน้านี้ อันนี้คือหน้างานนะ หน้างานหน้าที่ที่จะกดโฆษณาเลย สำหรับตรงนี้เนี่ย Copy Advert ตรงนี้คุณสามารถ Copy แล้วก็สามารถที่จะเอาไปวางในโซเชียลหรือว่าพื้นที่ส่วนตัวของคุณหรือว่าที่ไหนได้เลยนะ คุณอันนี้คุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่เป็นไร ถ้าทำก็คือกดตรง Copy Advert ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปวางที่ Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะกดโฆษณากัน ตัวแรกนี่กดเสร็จไปแล้ว พอเรากดเสร็จไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย Task done นะ HBBA Advert อันแรกผ่านไปแล้ว สังเกตได้จากตรงนี้ อ่า ขึ้นมาแล้วหนึ่งงานนะ Today complete task หนึ่ง ก็คือหนึ่งงานที่เราเพิ่งจะกดไป ทีนี้อันนี้งานนี้ยัง งานนี้ยังไม่ได้กดนะ สังเกตว่าจะมีคำว่า copy advert นะคะ ตรงนี้เรากดเลย ตึ๊บ ดื้อดื้อดื้ออ่า แล้วทีนี้กดอีกที จะขึ้นคำว่า confirm แล้ว จึ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็จะเห็นคำว่า update task อาจจะออกเสียงผิดนิดหน่อยนะ ขออภัยนะคะ ไม่ใช่เจ้าของภาษา <laughs> แล้วกดคำว่า update task task ออกเสียงตัวเคนิดหนึ่ง แล้วก็มาดูตรงนี้เรากด refresh หน้าจอ จึ๊บ อ่า ขึ้นเป็นสองงานแล้วนะคะ อ่า อันนี้ แล้วแต่ละแพ็กเกจเขาจะให้กดเท่าไหร่ สำหรับอันนี้แพ็กเกจสองร้อยเหรียญนะ นี่ก็จะกดเยอะหน่อย คือกดเผื่อไว้อะ กดเผื่อไว้สองงานสามงาน อ่า เอากดเลยตัวที่สาม copy advert กดเลย แล้วก็จะขึ้นคำว่า confirm ขึ้นมา แล้วกดตรงคำว่า confirm นี่แหละ อ่า รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเห็นคำว่า update task ก็กดเลย อ่าฮะ อ่า เห็นไหม สังเกตว่า จะขึ้นคำว่า done ละ งานนี้นะ paying หนึ่งร้อยห้าสิบ เปอร์เนี้ย ตรงนี้นะ ตะกี้เรากดงานนี้นะ แล้วนี้เราขึ้นไปดูข้างบน กด refresh ทีหนึ่ง งานขึ้นมาเป็นสามงานแล้ว อ่า งานไหนที่กดเสร็จแล้วก็จะขึ้น done นะ เรากดต่อไป อันนี้เดี๋ยวจะกด คือปกติก็จะกดเผื่อไว้ สองงานสามงานนะคะ ติดติดติดมาตั้งแต่สมัยบล็อกใหม่ กดเลย อัปเดต อ่า แล้วก็ refresh แค่นี้เองนะสำหรับการกดดูโฆษณา มันหนาวหรือเปล่าเนี่ย สี่งานแล้วนะคะ กดต่อ กด add แล้วก็กด confirm อ่า update task จากนั้นก็ refresh หน้าจอขึ้นห้างานแล้วนะ จะกดสักแปดงาน คือมันง่ายอ่ะ กดประมาณนาทีหนึ่งสองนาทีหนึ่งก็เสร็จแล้ว ก็เลยกดเผื่อๆไว้หน่อยนะ อ่า ขึ้นไปดูดิ ไม่ต้อง refresh ก็ได้ เขาจะขยับของเขาเองนะคะ หกงานแล้วอ่ะ อ่า กดเลย จิ้มจิ้มเลยนะ อ่า แล้วก็สุดท้ายคือ update task อ่า หน้าจอเขาจะเปลี่ยนไปเองนะคะ หกเจ็ดงานละ confirm แล้วก็ update task อ่า เนี่ยนะ ระบบเขาก็จะไปของเขาเลย กดได้เลยนะ อ่า ไปดูสิ เก้างานแล้ว พอแล้ว กดเก้างานพอ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะสำหรับการกดดูโฆษณา เดี๋ยวเราจะออกไปดู detail กัน จริงๆ ถ้ากดเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราออกจากระบบไปแล้วก็การกลับเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เพื่อที่จะดูว่า อ่า เรากดเสร็จแล้วหรือยัง เขาจะขึ้นโชว์ในหน้า หน้า dash เลยนะ ในหน้าแรกเลย ขึ้น complete เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาออกไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเช็คดูก่อน อ่า กดจะเข้ามาดูกดเมนู task แล้วก็ task to do task summary เดี๋ยวดูดิ เนี่ยนะ เมื่อวานกดไปสิบงาน วันนี้กดเก้างาน วันนี้วันที่ยี่สิบหกเดี๋ยวจะพาออกระบบไป อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปใหม่ เนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นโชว์หน้าแรกอย่างนี้เลย ว่าเนี่ยวันนี้เรากดโฆษณาเสร็จแล้วนะ แล้วก็ทายผลของอาทิตย์นี้ พี ดี เอส โอ พี เอส ดี <laughs> ขออภัย อันนี้ก็ทายเสร็จแล้วก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้ ถ้าเราเข้ามาแล้วเห็นอันไหนที่ยังว่างอยู่แสดงว่านั่นก็คือมันยังไม่คอมยังไม่ complete เนาะ เสร็จแล้วโฆษณาวันนี้เรากดเสร็จแล้วนะคะ ก็เท่านี้เองนะสำหรับการกดดูโฆษณากับ เอช บี บี เอ ลองดูนะ